สวัสดีครับผมบอลคนเล่าเรื่องหลอน ย้อนไปเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้ว ตอนนั้นอายอาศัยอยู่ที่จังหวัดยโสธรกับคุณตาคุณยายและลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งชื่อว่าอ้อนโรงเรียนที่อายกับอ้อนเรียนจะอยู่คนละอำเภอกันกับบ้านที่อาศัยซึ่งค่อนข้างจะไกลกันพอสมควร จึงทำให้ต้องขึ้นรถรับส่งไปเรียน ช่วงนั้นแฟนของเพื่อนยายชื่อว่าลุงนันแกเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพมาขับรถรับส่งนักเรียนเพื่อนยายก็มาคุยกับยายประมาณว่าแฟนของเขาขับรถนักเรียนอยู่นะอยากให้อายกับอ้อนไปนั่งรถของเขาซึ่งเป็นจังหวะที่ตอนนั้นรถรับส่งนักเรียนคันเก่ามักจะมารับมาส่งช้าไม่ตรงเวลาอยู่เป็นประจำบางครั้งมารับช้าจนถึงขนาดทำให้อายกับอ้อนไปโรงเรียนกันไม่ทันก็มี ยายเลยตัดสินใจให้มาขึ้นรถรับส่งของลุงนันแทนหลังจากเปลี่ยนมานั่งรถของลุงนันไปได้สักพักด้วยความที่ลุงนันแกเป็นคนพูดจาดีบริการดีมารับเร็วมาส่งเร็วมาเลยทำให้มีผู้ปกครองพาเด็กมาใช้บริการขึ้นรถรับส่งของลุงนันกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช้าวันเกิดเหตุอายกับอ้อนตื่นมาทำกิจวัตรประจำวันกันตามปกติและมานั่งกินข้าวกันก่อน จะออกไปรอรถเพื่อไปโรงเรียน ขณะที่อายกับอ้อนกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นั้นอายได้ใช้ช้อนตักลงไปในถ้วยแกงถ้วยหนึ่งขึ้นมาปรากฏว่าเจอหนอนอยู่ในช้อนอายเจจึงบอกกับยายว่ายายในกับข้าวมันมีหนอนอยู่นะยายตอบกลับมาว่า ไม่เป็นไรลองตักใหม่ดูอีกที่สิ ทีนี้อายเลยตักให้ลึกลงไปกว่าเดิมจนถึงก้นถ้วยปรากฏว่าหนอนมันขึ้นมาจากไหนไม่รู้เยอะมากกว่าเดิมอีก ซึ่งทุกครั้งที่ยายทำกับข้าวไม่เคยมีหนอนอะไรขึ้นแบบนี้มาก่อน ยายได้แต่งงว่าหนอนมาจากไหนและบอกกับอายว่า ไม่ต้องกินแล้วเดี๋ยวแม่ไปซื้อแกงอื่นมาให้ใหม่แล้วกัน แล้วยายก็ออกไปซื้อมาให้อายกับอ้อนใหม่ หลังจากกินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยอายกับอ้อนก็ออกมายืนรอรถเพื่อไปโรงเรียนอยู่อ้อนก็พูดขึ้นมาว่า อายมึงว่าลุงนันจะเอารถคันไหนมารับพวกเรา อายก็บอกว่าอ้าวลุงเขาก็ต้องเอารถคันเก่า รถคันเก่าลุงนันเป็นรถสองแถวมาอยู่แล้วสิ ปกติแล้วเวลาลุงนันมีเรื่องอะไรมักจะบอกกับอายกับป๊อกเพื่อนของอายก่อนเสมอเพราะว่าอายกับป๊อกอายุเยอะที่สุดในรถเลยจะรู้เรื่องก่อนเด็กๆตลอดอยู่แล้ว ตอนนั้นอ้อนหันมามองหน้าอายแล้วพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวมึงคอยดู น้ำเสียงของอ้อนฟังดูจริงจังมากแล้วสักพักก็มีรถมินิบัสคันสีเหลืองขับมาจอดตรงข้างหน้าของทั้งคู่ อ้อนหันมาหาและบอกอายทันทีว่า เห็นไหมกูบอกแล้วซึ่งตอนนั้นอายก็งงๆแต่ไม่ได้คิดอะไรแล้ว อายกับอ้อนก็พากันเดินขึ้นรถไป หลังจากที่ขึ้นไปบนรถสิ่งแรกที่ไอเห็นคือเลือดนองเต็มรถไปหมดแต่ด้วยความที่เป็นเด็กไอคิด ในใจว่าลุงนันอาจจะแค่ขับผ่านทางลูกรังมาแต่ว่าแกไม่ได้เอารถคันเดิมมาแกเอารถคันใหม่มาแล้วฝุ่นมันจะเข้ามาได้ยังไง ตอนนั้นเองไอตัดสินใจกำลังจะหันกลับไปถามลุงนันแต่สิ่งที่ไอเห็นคือคนขับไม่ใช่ลุงนันแต่เป็นเงาดำๆมืดๆหันมองมาที่ไอแล้วฉีกยิ้มให้อารมณ์ตอนนั้นคือไอช็อกและงงมากทำอะไรไม่ถูกแต่มาดึงสติได้ตอนที่ลุงนันออกรถเพราะว่าไอต้องคว้าเสาเอาไว้เนื่องจากกำลังจะล้มแล้วภาพทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมคนขับก็เป็นลุงนัน ตอนนั้นไอได้แต่งงกับตัวเองว่าแล้วคนขับรถตอนแรกที่เห็นเป็นเงาดำๆมืดๆและคืออะไรหรือมันจะเป็นแค่ภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้อายมองเห็นเพียงคนเดียวคิดไปคิดมาอายก็รีบวิ่งเข้าไปหาอ้อนดึงอ้อนออกจากเบาะที่อ้อนนั่งให้ไปนั่งด้วยกันที่เบาะหลังท้ายสุด แล้วอายก็กอดอ้อนเอาไว้พร้อมกับนั่งตัวสั่นไปตลอดทาง วันนั้นทั้งวันฝนตกหนักมาก อายพยายามหาโอกาสจะบอกป๊อปอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนอยู่ในโรงอาหารว่าเมื่อเช้า แต่ทุกๆครั้งที่อายกำลังจะบอกป๊อปเรื่องที่อายคิดเอาไว้ในหัวมันจะหายไปก่อนตลอดจนไม่ทันได้บอกอะไร วันนั้นหลังเลิกเรียนลุงนันมารับช้ากว่าปกติคุณครูเดินมาบอกว่าลุงนันเอารถไปซ่อมเบรกอยู่นะเดี๋ยวลุงแกก็มาอายกับเพื่อนๆนั่งรอกันสักพักลุงนันก็มา อายกำลังจะเดินขึ้นรถซึ่งตอนนั้นอ้อนเดินตามหลังอายอยู่หลังจากเดินขึ้นไปถึงบนรถแล้วอายมองไปบนรถเห็นอ้อนนั่งอยู่ตรงที่นั่งเดียวกันกับเมื่อเช้าอายจึงหันไปมองข้าง หลังแต่ว่าก็ไม่เห็นอะไรแล้ว จึงไม่ได้คิดอะไรเดินไปนั่งเบาะข้างหลังกับน้องอีกคนเบาะแรกเป็นลุงนันคนขับรถเบาะที่สองเป็นน้องไข่มุกเบาะที่สามเป็นอ้อนและเบาะที่สี่เป็นอาย พอขับรถออกมาถนนใหญ่ได้ไม่ถึงห้านาทีโครม หลังจากนั้นภาพก็ตัดไปสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นคือรถชนรถขูดถนนแซงรถกระบะฝั่งตรงข้ามแต่แซงไม่พ้นก็เลยหักหลบเอาแค่พ้นตัวคนขับแต่ท้ายไม่พ้นเลยฟาดเข้ามาเต็มๆที่จนรถนักเรียนยุบยาวไปครึ่งคันเลยตอนนั้นอายไม่รู้ว่าตัวเองสลบไปนานแค่ไหน แต่ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเหมือนอยู่ในฉากหนังแอคชั่น รถพังเสียหายไปครึ่งคันส่วนรถคู่กรณีพลิกหงายท้องอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งตอนที่อายตื่นขึ้นมาอายแค่หัวแตกบนรถมีแต่คนที่อาการสาหัสกับคนที่เสียชีวิตรอการช่วยเหลืออยู่ตอนนั้นสิ่งแรกที่อายนึกถึงก็คืออ้อนอายรีบหันกลับไปมองตรงเบาะที่อ้อนนั่งอยู่ตอนแรกและสิ่งที่อายเห็นคือตัวอยู่ข้างหน้าแต่ว่าคออยู่ระหว่างซอกเบาะและหัวผิดรูปไปอยู่ที่ข้างหลัง อายรีบวิ่งเข้าไปที่เบาะอ้อนพร้อมกับเรียกอ้อนอ้อนอ้อน ตอนนั้นมีนักเรียนรอดอที่กำลังช่วยกันอยู่ข้างล่างรีบวิ่งขึ้นมาข้างบนรถและบอกอายว่า น้องลงไปข้างล่างก่อนนะเดี๋ยวทางนี้พี่จะช่วยน้องของน้องเองน้องไม่ต้องคิดมากนะอายจึงลุกขึ้นจากเบาะระหว่างที่อายกำลังลุกขึ้นอยู่นั้นอยู่ๆภาพตอนนี้มันก็ไปซ้อนกับภาพตอนเมื่อเช้าที่อายเห็นกลายเป็นว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นและมันมีรอยเลือดแบบที่อายเห็นเหมือนเป็นภาพในนิมิตเมื่อเช้าจริงๆอายเดินมาตรงคนขับเพื่อที่จะลงไปข้างล่างตอนที่กำลังจะลงจากรถอายก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นกำลังคิดอะไรอยู่อายจับมือลุงนันแล้วบอกว่าลุงกลับบ้านกัน แล้วอายก็โดดลงจากรถมายืนรออ้อนอยู่ข้างล่างตอนนั้นอายมองขึ้นไปบนรถเห็นที่รอดอกำลังพยายามช่วยกันถีบเบาะร่างอ้อนคือร่วงลงไปแล้ว และพี่รอดอก็ช่วยกันหามอ้อนออกมา ทีนี้ป๊อปเพื่อนอายเป็นคนที่นั่งอยู่เบาะหลังสุดไม่เป็นอะไรเลยป๊อปเลยวิ่งไปดูว่ารถมาชนกันได้ยังไง สภาพยังไงแล้วสักพักป๊อปก็หันมาเห็นอายพร้อมกับกระชากแขนอายบอกว่า ไปมึงเอาไปโรงพยาบาล อายก็บอกว่าไม่ไปจะรอไปกับอ้อนป๊อปก็ดึงแขนอายขึ้นรถกู้ภัยไปพร้อมกับตะโกนบอกพี่คนขับรถกู้ภัยว่าไปเลยพี่ออกรถเลย อายมารู้ว่าอ้อนเสียแล้วก็ตอนที่ตัวเย็บแผลเสร็จแล้วเหตุการณ์ในครั้งนั้น ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามคนและสาหัสอีกสองคนหลังจากทำแผลเสร็จอายต้องกลับบ้านมานอนย่างเป็นการรักษาสุขภาพอีกวิธีหนึ่งของแพทย์พื้นบ้านอีสานหรือรักษาด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ใช้รักษาผู้ป่วยจากอุบัติเหตุซึ่งวิธีการย่างก็คล้ายกับการอยู่ไฟที่อบตัวด้วยไอร้อนจากสมุนไพรต่างๆตอนเช้ามียายคนหนึ่งเดินผ่านแคร่ที่อายนอนย่างอยู่แล้วก็พูดขึ้นมาว่าเออไอรถคันนี้ของมันแรงนะ อายก็บอกว่า อะไรนี่ยายแล้วยายก็บอกว่า จำหน้าตรงที่รถชนกันได้ไหม อายก็บอกว่า จำได้ดีแม่นเลย แล้วยายแกก็เล่าให้ไอฟังว่าวันนั้นยายนอนอยู่ที่ทุ่งนาแล้วตื่นขึ้นมากลางดึกเห็นว่ามีเด็กกำลังร้องไห้กันอยู่บนรถแล้วก็มีเงาดำๆตัวใหญ่อยู่บนหลังคาทำท่าหัวเราะแบบสะใจอยู่บนนั้น ยายเล่าไปถึงวันแรกที่ลุงนันไปเอารถคันนี้มาว่าลุงนันไปดูรถคันนี้ที่เต็นท์รถมือสองก็เดินดูไปเรื่อยๆจนไปถึงท้ายสุดของเต็นท์รถคันนี้มีสภาพเก่าจะเริ่มเถาวัลย์เกาะตามตัวถังแต่ว่าลุงนันถูกใจคันนี้มากยังไงก็จะเอาคันนี้ให้ได้เจ้าของเต็นท์ก็เลยบอกว่าถ้าลุงนันอยากได้ก็ไปตัดเถาวัลย์ออกเอาเองนะ ลุงนันก็บอกว่าได้ไม่เป็นไร วันก่อนที่จะเอารถมาลุงนันกำลังนั่งกินข้าวอยู่บ้านของลูกสาวของลุงคนที่ไปด้วยกัน คือเขาจะไปกันสองคนเพื่อสลับกันขับกลับมาเพราะว่ามันไกลแต่ทีนี้ลูกสาวเขาเห็นเงาลุงนันไม่มีหัวแต่ไม่กล้าทัก และวันที่ไปรับรถแม่เจ้าของเต้นรถเสียชีวิตพอดี ตอนขับกลับมาลุงคนที่ไปด้วยเป็นคนขับกลับมาก่อนจนเขาเริ่มง่วงก็สลับให้ลุงนันมาขับต่อแล้วลุงคนที่ไปด้วยก็เลยมานอนหลับไปครู่หนึ่งแล้วก็ตื่นขึ้นมาลุงบอกว่า เห็นเงาดำๆขับรถแทนลุงนันอยู่คนที่ขับไม่ใช่ลุงนัน เหมือนกับที่อายเคยเห็นลุงเขากลัวไม่กล้าทำอะไรก็เลยแกล้งหลับไปจนถึงเช้าเลย ตอนเช้ามาถึงบ้านด้วยความที่บ้านลุงนันมีพระเยอะเจ้าที่แรงลุงนันพยายามที่จะขับรถเข้ามาในบ้านแต่เหยียบคันเร่งเท่าไหร่รถก็ไม่ไปมันหยุดอยู่แค่หน้าบ้านลุงนันคิดในใจเอ้ย มันเสียหรือเปล่าก็เลยขับไปจอดไว้ทิ้งไว้ที่อู่ซ่อมรถก่อน พอตกดึกคืนนั้นลูกของเจ้าของอู่ซ่อมรถเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วเห็นว่าไฟหน้ารถมันเปิดอยู่ก็คิดว่าสงสัยพ่ออาจจะซ่อมรถแล้วลืมปิดหรือเปล่าจึงเดินขึ้นไปบนรถเพื่อจะไปปิดไฟแต่พอเดินขึ้นไปแล้วมองลงมาปรากฏว่าไฟหน้ารถมันไม่ได้เปิดก็คิดว่าหรือว่าตัวเองนั้นตาฝาดก็เลยหันหลังกลับจะเดินลงจังหวะนั้นสายตามองไปที่เบาะหลังท้ายสุดเห็นดวงตาสีแดงแดงสองดวงฉีกยิ้มให้เท่านั้นและลูกของเจ้าของอู่สติหลุดทันทีรีบวิ่งเข้าบ้านไม่พูดไม่จากับใครเลย หลังจากนั้นก็มีเพื่อนไอที่ชื่ออาร์ตพอดีบ้านของอาร์ตอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอู่ซ่อมรถอาร์ตออกมาเข้าห้องน้ำกลางดึกแล้วมองมาที่เราเห็นว่ารถโยกไปโยกมาอาร์ตก็คิดในใจว่าเดี๋ยวจะบอกลุงนันแล้วเดินไปเข้าห้องน้ำในจังหวะที่หันกลับมาสิ่งที่อาร์ตเห็นคือผู้ชายหน้าเละๆตัวอ้วนๆยืนชี้หน้าพูดว่ามึงอย่ายุ่งเรื่องของกู เท่านั้นแหละอาร์ตก็ภาพตัดไปทันที รุ่งเช้ามาลุงนันก็ขับรถคันนี้มารับนักเรียนจนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ หลังจากเกิดอุบัติเหตุรถคันนี้ถูกเอาไปจอดไว้ที่โรงพักได้ประมาณสองอาทิตย์ตำรวจก็บอกให้ย้ายออกเพราะตำรวจที่อยู่เฝ้าเวรโดยผีหลอกกันจนต้องทิ้งไว้ที่ร้านซ่อมรถแห่งหนึ่งปัจจุบันรถก็ยังคงจอดทิ้งร้างไว้อย่างนั้นไม่ได้ซ่อมหรือนำมาใช้ต่อแต่อย่างใด เรื่องนี้สามารถมองได้สองแบบมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุจริงๆ ก็ได้หรือมันอาจจะเป็นอาถรรพ์ของอะไรบางอย่างของรถคันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ทั้งหมดเลยมันเป็นปริศนาอยู่ที่ว่ารถคันนี้มันเคยเกิดอะไรมาหนักขนาดไหนแล้วมันถูกจอดอยู่ในเต็นท์รถมือสองมานานแค่ไหนถึงแม้ว่ารถคันนี้จะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อน แต่ถ้ามันถูกจอดอยู่กับที่เป็นเวลานานๆเคยได้ยินกันไหมว่าอะไรก็ตามที่มันถูกสร้างเป็นที่อยู่ที่คนเข้าไปอยู่เมื่อไม่มีการใช้งานบางสิ่งบางอย่างมัน ก็จะเข้าไปอยู่ในสถานที่หรือว่าสิ่งนั้นๆแทน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ